สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผมละอ่อนคนเมือง Channel แล้วนะครับปะกับผมแล้วนะครับผม วันนี้เราก็มาเตรียมดินนะครับผมนี่แม่บ้านจัดการนะครับ กวนๆนะครับ เพื่อเราจะมาแยกพอตแคคตัสกันนะครับ เดี๋ยวเราชมเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ แม่บ้านเขาก็เตรียมดินนี่นะครับที่เห็นเมื่อไปเมื่อกี้นะครับ ที่แม่บ้านเขาผสมดิน นี่ อันนี้เขาก็ นี่นะครับ ดินที่ผสมไว้เมื่อกี้นะครับ นี่มา นี่ อันนี้ก็ผสมใส่กระถางเรียบร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็รอแยก เขาบอกว่าแยกพอต แยก เมล็ด ที่ต้นแคนตัสนะครับผมที่ว่า ออกเป็นเล็กๆแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวให้แม่บ้านเขามาครับ ปุ๊บอันนี้ก็ดูอันนี้ก็คือปุ๋ย นี่นะครับ ปุ๋ยที่เราใช้โหนี่นะครับผม ปุ๋ยนะครับ แล้วก็นี่
แยก
นี่ก็มี มูลไส้เดือนนะครับผมแล้วก็ พีมอสนี่นะครับผม มานะครับเดี๋ยวเราก็จะมาแยกตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมเลยครับเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมโอ้อันนี้คือที่ เราเพาะเมล็ดไปที่คลิปคลิปก่อนนู้นนะครับ ที่เราเพาะไปนะครับผม อันนี้ก็อีกอันหนึ่งนี่เห็นไหมครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะแกะ ให้ดูนะครับ เราแกะเลยดีกว่าเนาะ นี่ โอ้โหอากาศช่วงนี้อากาศร้อนนะครับผม ไม่รู้เป็นไงบ้าง อุ้ย ต้นยังเล็กอยู่เลยอ่ะ
อันนั้นไม่แยกหรอก แยกเปิดทำไมล่ะ
อ้าว แล้วเปิดแล้วมันจะเป็นอะไรต่อไหมเนี่ย
เก็บปิดไปเหมือนเดิม
อืม อันนี้ไม่แยกนะครับ อันนี้มัน
มันยังเล็กอยู่
มันเล็กแต่โอ้แต่มันขึ้นแน่นมากเลยอ่ะ
ใช่ยังไม่ต้องรอมันโต
โอ้โหแต่มันแน่นมากเลยนะ เยอะมากเลย ตัวนี้เป็นพันธุ์อะไรนะ ยิมโนป่ะ เนี่ย อันนี้คือยิมโนเนาะ ที่เรา เพาะไว้ ตอนนี้มันเล็กอยู่นะครับ เราก็เก็บ เก็บไว้เหมือนเดิม รดน้ำไหม
ไม่ลด ไหนแล้ว
โอเค ในบ้านเอาไม่ลด แล้วก็ซิปนี่นะครับ แล้วก็ใส่ถุงซิปไปเหมือนเดิมนะครับผม ตรงนี้เขาแบบว่าทำแบบว่าควบแน่น รีดรีดรีด ให้แน่นๆนะครับ อย่าให้อากาศมันเข้านะ อืม ยังไงเดี๋ยวเราจะมาแยก ตัวนี้นะครับผม ไอ้ตัวนี้มันมาจากต้นอะไรเนี่ย พันธุ์ไหน
มันจะแคเรีย
แคเรียเหรอ อืมครับ เห็นไหมต้นหืมเบียดกันสวยๆเลยนะครับ อันนี้นานนะครับ ถ้าเกิดเพาะเมล็ด แล้วก็เห็นต้นเล็กๆอยู่ในกระถางเล็กๆครับ
ก็จริงอ่ะอยู่ตัวมันก็อยู่ เดือนเจ็ด เนี่ย
อันนี้อะไรใส่แล้วเหรอ
อืม อันนั้นแอคโตที่เราเพาะ
เม็ดเนี่ยนะ
อืม
โอ้โหดูอันนี้แม่บ้านทำแล้ว แล้วก็ไม่ให้เราดูนะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนที่เขาทำกันดีกว่า
เธอใส่น้ำใส่ผง โตมันเลย
นี่นะครับ อันนี้ทำแล้วเสร็จแล้วหนึ่งถุงนะครับ เชื่อเห็นไหมเห็นเมล็ดไหมฮะ ก็มาลุ้นกัน นี่ก็รดน้ำไปก่อนนะครับ อืม มีเมล็ด ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวรอแม่บ้านเขา ไปเอาถุงซิปมาก่อนนะครับเพื่อจะ นี่ก็ เมล็ดมันอยู่นี่ เออเขาก็จะใส่ นี่ใส่ถุงซิป
เล็บ ที่เลย แต่
เสร็จแล้ว เอาเมล็ดใส่ไปแล้วเหรอ โอ้โห เอาไม่ทันแม่บ้านเขาบอกเอาเมล็ดใส่แล้ว แต่ก็พอ คลิปหน้านะครับ มาลุ้นกันแล้วกันว่า จะติดไหมนะครับ นี่เราก็มาเตรียมตัวแยกนี่เลยดีกว่าอ่ะ
เธอแยกนะหนูไม่แยก เธอเธอก็ตั้งกล้องเธอดิเธอก็นั่งแยกไป
แยกยังไง
นี่เราก็ต้อง จิ้มอย่างนี้สอนแล้วก็หยิบ อย่างนี้มาทีละต้น มันมันเยอะก็ปักลงไปอย่างนี้ อืม เวียนหัวแน่นอน มันไม่ทำมันหมดเลย จะทำแถวของเธอดู
เดี๋ยว อืม โอ้โห นี่นี่เหมือนงานปานีตเลยนะครับ หรือว่าพวกปานีตอะ อะไรเนี่ย
อืมเป็นหัวมันทำไมแบบใบข้างไทย
อืม อ่า ก็เนี่ยเป็นเนี่ยเห็นไหม อืม
ลึกไป
เนาะ ร่วง อืม นี่ยังตรงอยู่ในแถวนี้แถวไม่ตรงซะแล้ว นี่เธออันแรกเหรอ ร่วงร่วงมีร่วงนะเก็บก่อน นี่นะ โอ้ยมีเยอะเลยเนี่ย อืม
นี่ก็หมดแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็เอาลงกระถางแยก แยกเกือบหมดแล้วนะครับ ดูที่มีอะไรไหม เดี๋ยวดูนะครับ เช็คตรวจเช็คดู ไม่มีนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่คือกระถางที่เราแยกกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เสร็จสมบูรณ์แบบ นี่อาจจะเรียงไม่สวยไงต้องขออภัยนะครับ มือใหม่นะครับผม ปกติผมก็ไม่ได้เป็นคน แยกเนาะ จะเป็นแม่บ้านเป็นคนแยกซะมากกว่า ครับ อ่าโอเค เสร็จแล้วนะครับ ไปไป นี่เราก็เอาไป เก็บ เอาไปวางไว้ในข้างใต้นะครับ หลบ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 แดด หลบหลบฝนหน่อย
เนี่ยตัวนี้ติดฝักแล้ว
อันนี้ติดฝักเขาบอก
สองต้น
อ่ะ อันนี้ไว้ให้หน่อย
ต้นเลย
เดี๋ยวขอเรียงเรียงหน่อยนะครับ
แยกพอตก่อน
เข้าไปเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาลง
อุ๊ นี่ไว้ข้างใต้
หลบแดด
ฟุบอันนี้ก็อีกสองฝัก นี่กำลังสวยเลยไอ้สองฝักไม่ใช่ อีกสองดอกนะฮะ นี่อันนี้ก็ดอกนี่ขึ้นอันนี้ก็ดอกออกดอกไม่ทันกันสักทีไม่ได้ผสมสักทีนะครับ อันนี้ผมเคยทำคลิปไปก่อนก่อนนู้นที่เคยบอกไว้นะครับ ก็ถ้าเกิดมีว่างก็ตรงไหนที่มันเป็นดอก เราก็ผสมไว้เลยนะครับโหอันนี้ออกดอกเต็มเลยเหรอ เนี่ยใช่ไหมนี่ก็ดอกใช่ไหม
อืมอืม อืม
โหดอกเยอะเลยอ่ะ
มันน่ายิ้มไง
อืม น่าจะทันนะไก่กับนี่เนาะ น่าจะทันกันนะครับตัวนี้ กับต้นนี้ ขอให้ทันกันนะดอกบานทันกัน จะได้ผสมกัน แต่นี้ผมผสมแล้วนี่น่าจะติดฝักนะครับ เนี่ยสองฝักนี้ อันนี้เนาะ ต้นนี้กับตัวนู้น นี่ครับ น่าจะติดฝักแล้ว อันนี้ก็แยกแคนตัส เขาเรียกแยกอะไรนะ แยกอะไรนะ
แยกพอตอันนะ
อ๋อ แยกเขาเรียกพอตเหรอ โอ้ผมก็พูดนี่เห็นไหม ไอตัวนี้เห็นไหมฮะ อันนี้ โอ้โห จะครึ่งปีแล้วนะครับ ท่านผู้ชม เนี่ยครับ ตัวเนี้ย นานมากเลยนะครับผม ตัวนี้
แฟนเรือดิ
อืม
แฟนเรือเลยนะ
แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้
โต
อืม ดูตัวนี้ดิสี่ต้น อืม
เนี่ย มันออกอีกแล้วเนี่ย
ออกดอกเหรอ
ออกมาเล็กเนี่ย
โอ้เมล็ด ดู เยอะมาก โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ผมก็ จบเท่านี้นะครับ ผมก็มือใหม่เนาะหัดแยกพอต เขาบอกนะครับ ยังไงก็ผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม